ครับสวัสดีครับผมภาคจริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงาน v c a r e นะครับทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 6 นะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับก็มารายงานทั้ง 2 ส่วนนะครับไม่ว่าในส่วนของ Marketing ที่ดูแลนักลงทุนและก็ส่วนในการประเมินและรับ อสังหาริมทรัพย์นะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นการบริหารหนี้สินนะครับซึ่งณปัจจุบันเรามีลูกหนี้นะครับอยู่ในระบบเนี่ยทั้งหมด4รายด้วยกันนะครับคือคุณบุปผาคุณประยูรคุณราตรีและคุณสามภพนะครับนี่ก็คือ เป็นวีคที่2ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับหรือว่าเป็นวีคที่6ของปี 2558 นะครับในสัปดาห์นี้นะครับ นี่นะครับมีการโอนเข้ามาอีก1รายด้วยกันนะครับคือคุณราตรีนะครับคุณราตรีเนี่ยโอนเข้ามาเมื่อวันที่9นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณ ประยูนคุณประยูนนะครับคุณราตรีและคุณสามภพเนี่ยโอนหนี้ในเดือนของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเข้ามาครบหมดแล้วนะครับยังค้างอยู่นะครับอยู่ที่คุณบุปผาท่านเดียวนะครับคุณบุปผาเนี่ยยังไม่โอนมาเลยตอนนี้ค้างมาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งลองประสานกับทางน้องสาวเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่โทรไปพี่หนึ่งแจ้งว่าโทรไปแล้วก็ไม่มีคนรับสายนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของการรับอสังหาริมทรัพย์ต้องแจ้งอย่างนี้ครับวันนี้ไม่มีการรายงานในส่วนนี้ครับเนื่องจากน้องต้าลานะครับ ทีนี้ในส่วนของพี่หนึ่งนะครับรับการประเมินมาพี่ต้าส่งประเมินมาจนถึงวันพฤหัสเนี่ยนะครับทั้งหมด5เคสด้วยกันนะครับ ประเมินแล้วทั้งหมด5เคสเหมือนกันนะครับไม่มี งานที่ยังค้างๆนะครับการประเมินเป็นการประเมินแบบมีเอกสารครบ1นะครับเป็นแบบประเมินแบบไม่มีเอกสารเลยหรือว่าเรียกว่าประเมินด่วนเนี่ย4นะครับผ่านเนี่ย3นะครับไม่ผ่าน2นะครับ การเจรจาเคสสวยเนี่ยไม่มีนะครับผ่านมา3ผมไม่ได้เจรจาเคสสวยแต่เคสที่สวยแล้วก็เป็นเคสที่พี่หนึ่งประเมินผ่านแล้วผมเห็นว่าสวย มีอยู่เคสหนึ่งนะครับมีอยู่เคสหนึ่งแต่ยังไม่ได้เจรจากับลูกค้านะครับเนื่องจากเอกสารลูกค้ายังไม่เข้ามาคือ2718นะครับคุณธน ทัศน์นะครับเป็นบ้านแฝดนะครับหมู่บ้านสุขสำราญนะครับอยู่ตรงบางแคนะครับ42 ตารางวานะครับ ก็ราคาขายเนี่ยแจ้งผมว่าแจ้งเข้ามาทางเราอยู่ประมาณสัก 1.3 ล้านพี่หนึ่งน่าจะประเมินผ่านตัวนี้อยู่ในเคสที่พี่หนึ่งประเมินผ่านด้วยนะครับวงเงินที่ขอเนี่ยอยู่ที่ 800,000 นะครับแต่สิ่งที่ กังวลก็คือเขาติดกับกรุงไทยกรุงศรีนะครับอยู่ 600,000 บาทนะครับตรงนี้ต้องขอดูเอกสารนิดนึงว่าเป็นอย่างไรแล้วก็มีการน่าจะมีการต่อรองสักนิดหนึ่งนะครับยังไงลองดูเอกสารก่อนนะครับยังไม่เข้ามานะครับ นี้มาดูในส่วนของตัว Marketing นะครับโดยน้องนุ่นนะครับ มาแล้วครับ น้องนุ่นงานประจำสัปดาห์นะครับมีทั้งสิ้น4หัวข้อด้วยกันหัวข้อแรกนะครับเป็นการนำเช็ค ของนักลงทุนนะครับเข้าบัญชีก็มีคุณวรรณสิทธิ์นะครับมีคุณพรศรีมีคุณชุติกรและมีคุณควรคนึงนะครับมีการนำเช็คเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับงานที่2ครับเป็นการแท็กข้อมูล PCC 168 และบอนบุรีนะครับเป็นข้อมูลรายได้ของแต่ละเว็บนะครับหัวข้อที่3นะครับเป็นการแยกข้อมูลรายได้นะครับแต่ละเว็บ ว่ามีรายได้เท่าไหร่จากเว็บไหนและเว็บไหนทำกำไรสูงสุดนะครับสุดท้ายนะครับ เป็นการนำเช็คของคุณวัฒนาเนี่ยนำส่งนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงมือนะครับอยู่ระหว่างการส่งนะครับนี่คืองานทั้งสิ้น4งานด้วยกันนะครับของน้องนุ่นนะครับ ก็ขอจบ weekly ในส่วนของ v c a m นี้ครับขอบคุณมากครับ